สวัสดีครับผมกิจกรรมดีๆที่มีในสวนวันนี้ก็คือการใส่ปุ๋ยมะละกอนะครับเป็นมะละกอที่ เอ่อเพิ่งปลูก ช่วง ไม่กี่สัปดาห์นี้เองนะครับปลูกจากเมล็ดนะครับวิธีการใส่ปุ๋ยแบบอินทรีย์เคมีง่ายๆเข้าเรื่องกันเลยครับ วิธีการก็คือผมจะใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับประมาณหนึ่งช้อนโรยรอบโคนต้นใต้ชายใบ ใส่ตั้งแต่ต้นประมาณนี้เลยนะครับที่เห็นในคลิปนี้เลยเสร็จแล้วก็ ใช้ปุ๋ยคอกครับโรยทับปุ๋ยเคมีอีกชั้นหนึ่ง จากนั้นก็เอาวัชพืชคลุมไว้ครับ แล้วก็รดน้ำตามเป็นอันจบครับ ประมาณ เจ็ด วันใบเขียวสดทันทีโตไวด้วยนะครับวิธีการนี้เป็นสูตรอินทรีย์เคมี ทำไมต้องใช้ ปุ๋ยคอกหรืออินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยหมักเนี่ยทับปุ๋ยเคมีไว้เพราะว่าต้องการตรึงประจุครับไม่ให้เกิดการสูญเสีย เพราะว่าถ้าเราใส่เฉพาะเคมีอย่างเดียวเนี่ยหนึ่งละ ดินอาจจะเป็นกรดนะครับ สองเกิดการสูญเสียประจุเพราะฉะนั้นจึงใช้อินทรีย์วัตถุ หรือปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยมาโรยทับไว้ในช่วงหน้าฝนเนี่ยก็อาจจะทำทิ้งไว้ก็ได้แต่ ถ้าเป็นช่วงที่ฝนไม่ตกก็รดน้ำตามด้วยเป็นอันจบครับ วิธีการนี้สามารถทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยโตไวแถมประหยัดปุ๋ยเคมีด้วยนะครับไม่เกิดการสูญเสียเหมือนมะละกอกลุ่มนี้ นะครับที่ผมปลูกไว้เรียงเป็นแถวเลยมีใบเขียวใบใหญ่ใบหนานะครับและที่สำคัญเนี่ย นอกจากการใส่ปุ๋ยทางดินแล้วเนี่ย ยังมีการฉีดพ่นด้วยน้ำหมักคือปุ๋ยเนี่ยจะใส่ทุกสิบห้าวันช่วงเร่งโตในช่วงหน้าฝนนะ แต่น้ำหมักเนี่ย ที่ฉีดพ่นอยู่เนี่ยคือน้ำหมักชีวภาพสูตรพิเศษนะครับที่เคยทำเป็นคลิปออกไปแล้วเป็นน้ำหมักจากหน่อกล้วยยอดมันสำปะหลังยอดพืชที่มีไนโตรเจนสูงครับ ทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดี ไม่เปลืองปุ๋ยด้วยและที่สำคัญเนี่ยในช่วงติดผลก็อย่าลืมฉีดพ่นด้วยเพราะว่ามันจะทำให้ขั้วเหนียวเหมือนมะละกอต้นนี้ที่กำลังฉีดพ่นอยู่มีผลดกเต็มต้นเลยก็มีวิธีการดูแลอย่างที่บอกไปข้างต้นเป็นสูตรประหยัดปุ๋ยง่ายๆทำแค่สิบห้าวันครั้งเป็นสูตรอินทรีย์เคมีถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม